สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำกำไรจากตลาด cryptocurrency นะครับที่ผมได้รวบรวมทำออกมาเป็น e-book นะครับเมื่อปี 2019 นะครับและส่วนนี้นะครับคือส่วนหนึ่งจากหนังสือนะครับที่ผมเปิดเผยออกมาเป็นสาธารณะนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยรับไปกันฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แชร์ลูกโซ่เนี่ยในเรื่องของ Bitcoin ระบาดมากถ้าใครจำกันได้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยคนจะมีแต่บอกว่า Bitcoin คืออะไรที่หลอกลวงนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นอะไรก็ตามซึ่งแม้แต่คนรอบตัวผมเองเนี่ยก็ถูกคนชักชวนให้ไปลงทุนในแชร์ลูกโซ่เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเองในฐานะเทรดเดอร์ที่มีความรู้ในระดับหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะออกมาแบ่งปันนะครับออกมาบอกกับคนรอบตัวนะครับว่าจริงๆแล้ว Bitcoin ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับและเราสามารถที่จะเทรดหาเงินจากมันได้จริงๆถ้าเรามีความรู้มากพอนะครับโดยไม่ต้องเอาเงินไปให้คนอื่นเขา ฝากเทรดไปต้องไปให้ใครเขาระดมทุนเงินเราไปนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องอธิบายกลยุทธ์ในการเทรดหรือว่าวิธีคิดนะครับที่ผมใช้ในการเทรด Bitcoin นะครับซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ผมประยุกต์มาจากการเทรดในสินค้าอื่นๆนะครับที่ผมเทรดมาอยู่ตลอดนะครับ โดยหลักการสำคัญนะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆจำไว้ให้ดีเลยเนี่ยนั่นก็คือ3หลักครับในการวิเคราะห์นะครับนั่นก็คือเรื่องของ fundamental analysis sentiment analysis แล้วก็ technical analysis ครับโดยทั้ง3อย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องนำมาใช้ประกอบกันนะครับในการที่จะตัดสินใจซื้อหรือขายอะไรนะครับผม โดยผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ fundamental analysis เนี่ยนั่นก็คือพื้นฐานของเหรียญหรือพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆนั่นเองนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูโครงสร้างของแต่ละเหรียญนะครับว่าเขาทำธุรกิจอะไรหรือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรนะครับซึ่งแม้ว่าในวันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆธุรกิจโมเดลที่เขาเสนอไปเมื่อช่วงก่อนหน้านั้นนะครับที่ตลาด Bitcoin บูมเนี่ยหลายๆธุรกิจที่เป็น alternative coin เนี่ยก็ไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยการเล่นกับความคาดหวังของคนเนี่ยทำให้ราคามันขึ้นมาเยอะมากนะครับซึ่งเราก็สามารถทำกำไรจากตรงนั้นกันได้ครับส่วนตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ sentiment analysis ครับ sentiment analysis เนี่ยนั่นก็คือการวิเคราะห์อารมณ์หรือปัจจัยเร่งที่จะทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงนั้นๆครับเช่นในตอนนั้นนะครับถ้าเกิดมีการประกาศออกมาว่า CEO ของเจ้าของเหรียญนี้นะครับได้ร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่สักบริษัทหนึ่งเนี่ยราคาจะมีการปรับตัวขึ้นสูงขึ้นทันทีนะครับผมหรือพูดง่ายๆนะครับว่าตัว sentiment analysis นั่นก็คือข่าวนั่นเองที่จะมา drive ราคาให้ราคาเนี่ยทำการวิ่งขึ้นไปนะครับและตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ technical analysis ครับในการ trading นะครับยังไงเราก็ขาดการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคไปไม่ได้นะครับซึ่ง technical analysis แบบไหนที่ผมใช้ในการวิเคราะห์เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังให้หมดเลยนะครับ โดยกลยุทธ์ในการเทรดของผมในช่วงนั้นเนี่ยคือการ buy on dip นะครับในเหรียญหรือว่าโทเค็นต่างๆ ที่ผมทำการบ้านทางพื้นฐานไว้แล้ว และทำการปรับต้นทุนในเหรียญที่ตั้งใจจะถือยาวโดยการที่ผมเนี่ย buy and hold นั่นก็คือซื้อแล้วถือนั่นเอง โดยหลักๆเนี่ยผมจะใช้การดู sentiment ของตลาดประกอบนะครับ เช่น การดู BTC dominance นะครับ นั่นก็คือสัดส่วน BTC กับ altcoin นะครับว่าเจ้า BTC เนี่ยมีเงินเข้ามาเท่าไหร่แล้วนะครับ เป็นการเช็คนะครับว่าเงินเนี่ยกำลังจะเข้าหรือออกไปยัง altcoin ต่างๆนะครับ แล้วก็ Market Cap เนี่ยมีการเพิ่มหรือลด จะแสดงถึงการที่ Big Player ต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับตลาดนะครับ แล้วก็ roadmap ต่างๆนะครับ หรือว่าปฏิทินการเทรดนั่นเอง ซึ่งในตลาด crypto เนี่ยจะมีปฏิทินอยู่นะครับว่าในช่วงเวลาไหนเนี่ยที่เหรียญไหนเนี่ยจะออกมาทำอะไรนะครับ และนี่นะครับก็คือเว็บไซต์ที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ของ coinmarketcap.com นั่นเอง เพื่อนๆสามารถที่จะลองไป search ตามดูได้เลยนะครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานั่นก็คือ coinmarketcal.com นะครับ นั่นก็คือ cryptocurrency calendar นั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าแต่ละเหรียญเนี่ยเขาจะมีประกาศสำคัญอะไรนะครับ นี่นะครับคือตัวอย่างในการที่จะนำไปวิเคราะห์ sentiment ของตลาดนะครับ คล้ายๆกับเวลาเพื่อนๆที่เทรด Forex แล้วดูข่าวใน Forex Factory นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเค เราก็มาถึงแท็กติกนะครับในการที่เราจะเทรดนะครับว่าการเทรดบิตคอยน์จริงๆเนี่ยมันเทรดกันยังไงนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องใช้จากเงินบาทนะครับทำการซื้อบิตคอยน์นะครับ ปัจจุบันนะครับตลาดบิตคอยน์ที่รับเป็นเงินบาทที่นิยมที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นเว็บ bitkub.com แล้วก็อีกเว็บหนึ่งก็จะเป็นเว็บ satang.com นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีเว็บเกิดใหม่อะไรอีกบ้างนะครับ แต่หลักๆ ผมก็จะใช้ 2 เว็บนี้นะครับเป็นหลักนะครับ โดยเมื่อเราทำการซื้อ Bitcoin แล้วเนี่ยเราก็จะทำการโอนไปยังเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ เพื่อทำการเทรด altcoin นะครับ โดยหลักๆก็จะใช้ Binance นะครับ ถือว่าเป็น Exchange ที่ค่อนข้างใหญ่ครับ โดยหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำกำไรจาก altcoin ได้เนี่ย เราก็แลกคืนกลับมาเป็น Bitcoin นะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยคือสกุลหลักของโลก crypto นั่นเอง โดยเมื่อเพื่อนๆพอใจในกำไรเนี่ย เพื่อนๆก็แลกเจ้า Bitcoin เนี่ยคืนกลับมาเป็นเงินบาท พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าวงจรการเทรดเนี่ยจริง ๆ แล้ว มันคือการที่เราเอาเงินบาทฝากเข้าไป เอาไปซื้อ Bitcoin เสร็จแล้วเอา Bitcoin เนี่ยไปเทรด altcoin เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีจำนวน Bitcoin ที่มากขึ้นนะครับ แล้วเมื่อราคา Bitcoin ขึ้นเนี่ยเราก็แลกกลับมาเป็นเงินบาทได้มากขึ้นไปอีกต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้กระบวนการเทรดในตอนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปั้นเงินจากเงินน้อยเนี่ยให้เป็นเงินมากได้อย่างง่ายดายมากเลย เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันมีfund flow เนี่ยที่เข้ามาใน ตลาดนี้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ เพื่อนๆคิดภาพดูนะครับว่าตลาดตลาดหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนแก้วน้ำใบหนึ่งนะครับ เมื่อเราเอาขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ เทน้ำลงไปในแก้วใบนี้นะครับ ซึ่งแก้วใบนี้นะครับ เดิมทีมีขนาดที่เล็กนะครับ น้ำมันก็จะเอ่อล้นออกมาถูกไหมครับ เปรียบเหมือนเงินนะครับที่เมื่อมันเข้ามาในตลาด crypto ที่ตอนนั้นเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณเงินทั้งโลกเนี่ย ดังนั้นเนี่ยราคามันก็จะทะลักสูงขึ้นมานะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับ มาถึงส่วนสำคัญนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างจริง ๆ เลยนะครับ ว่าตอนนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์ยังไง ผมเข้ายังไงนะครับ แล้วใช้เทคนิคอะไรในการตัดสินใจนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 3 สิ่งนะครับที่ผมให้เพื่อนๆยึดเป็นหลักไว้เลยนะครับ ในการเข้ามาในตลาดนี้นะครับ นั่นก็คือ 1 fundamental นะครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์พื้นฐานของเหรียญนะครับ 2 sentiment analysis วิเคราะห์ข่าวของเหรียญตัวนั้นนะครับ หาปัจจัยกระตุ้นของเหรียญ 3 technical analysis วิเคราะห์หาเทคนิคนะครับ หาจุดเข้าซื้อ จุดตัดขาดทุนที่เหมาะสมนะครับ โดยผมจะขอนำเสนอตัวอย่างการวิเคราะห์และการเทรดของผมบางส่วนดังนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็น Zcash นะครับ หรือว่า ZEC นั่นเอง ซึ่ง Zcash เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น privacy coin ระดับท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่มานานและค่อนข้างจะ laggard นะครับ laggard นั่นก็คือค่อนข้างจะขึ้นน้อยกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับเจ้า privacy coin ตัวอื่นๆในระดับเดียวกันเนี่ยในระดับ tier 1เนี่ยอย่าง Monero แล้วก็ Dash เนี่ยซึ่งมีการขึ้นมาอย่างร้อนแรงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ โดยเหตุผลนะครับที่เจ้า Zcash เนี่ยยัง laggard กว่าเพื่อนเนี่ยเพราะว่า dev เขากำลังทำการอัปเดตโค้ดเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับในช่วงนั้น ซึ่งคาดว่าจะเสร็จในช่วงต้นปี 2018 นะครับต่อมาก็คือเรื่องของ sentiment analysis นะครับ ถ้าใครอยู่ในตลาด Bitcoin ในช่วงนั้นเนี่ยคงจะจำคุณจอห์นแมคกาฟี่กันได้นะครับ จอห์นแมคกาฟี่เนี่ยก็คือเจ้าของแอนตี้ไวรัสชื่อดังนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับตลาด crypto อย่างเปิดเผยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข่าวเนี่ยก็ลองกลับไปย้อนดูชื่อของเขาได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Bitcoin ตามเข้าไปก็ได้นะครับ โดยนายคนนี้เนี่ยเวลาที่เขาออกมาทวิตอะไรในช่วงนั้นเนี่ยราคาเหรียญนั้นเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นอย่างแรงนะครับ คล้ายๆกับปัจจุบันนะครับที่ทรัมป์เนี่ยทวิตเตอร์อะไรออกมาเนี่ยตลาดหุ้นก็ส่งผลกระทบนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับหลังจากที่เจ้า BTC เนี่ยมีการพักตัว เงินก็ไหลเข้าไปยัง altcoin ตัวอื่นๆ ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมก็มามองที่ Zcash นะครับ เพราะว่ามีคุณจอห์นแมคกาฟี่เนี่ยแล้วก็อีกคนนึงนะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับทางด้านความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเคยมีหนังด้วยนะครับสำหรับคุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะมีประเด็นที่ถกกันก็คือ transaction ของ Bitcoin เนี่ยจะถูกเปิดเผยใช่ไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเหรียญที่เป็น privacy coin เนี่ยจะมีการปกปิดข้อมูลนะครับ ซึ่งก็ทำให้เหรียญในตระกูล privacy coin เนี่ยได้รับความสนใจไม่น้อยทีเดียวครับ และหลังจากที่เราได้การวิเคราะห์พื้นฐานของเหรียญแล้วก็ได้ sentiment ประกอบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือการหาจุดเข้าจุดออกผ่านการใช้ Technical Analysis นะครับ ซึ่งนี่นะครับคือตัวอย่างหน้าเทรดนะครับที่ผมได้เข้านะครับจากบริเวณเส้นนี้นะครับ แล้วก็มาออกแถวๆบริเวณนี้เลยนะครับ โดยผมได้ใช้ ATR Trailing Stop นะครับทำไมผมถึงใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับ เพราะว่าตลาด crypto เนี่ยเป็นตลาดที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงมากใช่ไหมครับ แต่มีการเคลื่อนที่เป็นเทรนนะครับ เพราะว่ามีเงินเข้ามหาศาลอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือที่เหมาะสมเนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องใช้ run trend ได้ 2 เราจะต้องใช้วิเคราะห์ความผันผวนได้ เพื่อนๆจำ keyword 2ตัวนี้ไว้นะครับ 1 คือจับเทรน2คือจับความผันผวน ดังนั้นเครื่องมือที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อเรียกว่า ATR Trailing Stop ครับ ซึ่งเจ้า ATR Trailing Stop เนี่ยเป็นเครื่องมือที่นำความผันผวนนะครับมาคำนวณกับราคานะครับ ซึ่งเราสามารถดูเรื่องความผันผวนกับเรื่องของเทรนได้ในคราเดียวกันนะครับ กล่าวคือนะครับถ้าเกิดราคามันมีความผันผวนมากๆเนี่ยเจ้า ATR เนี่ยก็จะบ่งบอกให้เราเห็นนะครับว่าจุดที่เราจะต้องตัดขาดทุนเนี่ยก็จะค่อนข้างมากขึ้นไปนะครับทำให้เราสามารถนำส่วนนี้ไปกำหนด risk reward ได้นะครับ โดยเวลาที่ผมเข้าเนี่ยผมก็จะคาดหวัง risk reward เนี่ยอยู่ที่1ต่อ5ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าตลาดมันกำลังเป็นเทรนมาก จุดตัดขาดทุนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้นะครับ และนี่นะครับก็คือตัวอย่างจริงนะครับที่ผมทำการซื้อขายนะครับผ่านจากเว็บไซต์ Binance นะครับ โดยอย่างที่บอกนะครับ เริ่มจากเงินบาทแลกเป็น Bitcoin ในตลาดไทยนะครับ แล้วก็โอน Bitcoin เนี่ยไป Exchange ต่างประเทศ แล้วก็เทรดทำกำไรแบบนี้นะครับ แล้วก็โอนกลับมาเป็น Bitcoin แล้วก็ขายคืนกลับมาเป็นเงินบาทนะครับ นี่ก็คือจบ 1 กระบวนการนะครับในการทำกำไรนะครับใน altcoin นะครับ โดยที่เราแลกเป็นบิตคอยน์ไปก่อน แล้วก็ทำการแลกกลับมาเป็นเงินบาทในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มาถึงตัวอย่างที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Trillion นะครับ หรือว่า TNT ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น altcoin ตัวเล็กนะครับ ที่หลายๆ คนถ้าไม่ได้คลุกคลีอยู่ในวงการนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทเล็กๆนะครับที่มีการทำธุรกิจในด้านการ Verify ข้อมูล ซึ่งเขาก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะครับ แล้วมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว โดย Key of Success ของตัวนี้นะครับ คือการที่เขาไป partner กับบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Microsoft นะครับสำหรับการทำข้อมูลนะครับ แล้วก็ Philips นะครับในด้าน Healthcare ต่อมานะครับสำหรับ Sentiment Analysis ของเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราว่ากันไปด้วยเรื่องของ Twitter ของคนดังใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้นะครับ เหตุผลทางด้าน Sentiment Analysis นะครับ ผมได้หยิบยกเอาเรื่องของ Market Cap ของตัวนี้นะครับ โดย Market Cap ของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 61 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับ โดยผมก็ได้คาดการณ์นะครับว่าเขาควรจะมีมูลค่าเนี่ย 100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อย่างไม่ยากนะครับผมก็ตรงนี้นะครับสามารถไปดูได้ที่เว็บ Coin Market Cap เหมือนเดิมนะครับผม โดยราคาเนี่ยเขาก็ได้ปรับตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับ จากเดิมนะครับ 0.144 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 0.316 นะครับผม ส่วนเทคนิคนะครับ ผมก็ยังใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือ ATR Trailing Stop นั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราทำการวิเคราะห์ Fundamental Analysis Sentiment Analysis เสร็จแล้วเนี่ย จุดเข้าทำกำไรของผมนะครับ ก็คือบริเวณที่ราคาย่อตัวลงมาอยู่ที่แนวรับนะครับ บริเวณ 920 ซาโตชินะครับ แล้วก็ทยอย Take Profit นะครับ ตั้งแต่ 1,800 นะครับ ถึง 2,100 ซาโตชินะครับ และผมก็จะขายนะครับ เมื่อราคาเขาหลุดแนวรับทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อใหม่นะครับ โดยนี่นะครับก็คือภาพการซื้อขายของผมนะครับ ผ่านเว็บ Binance เหมือนเดิมครับผม ก็จะเห็นว่าจะมีทั้ง sell แล้วก็ buy sell แล้วก็ buy นะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับเป็นอีกตัวนะครับที่สร้างกำไรได้อีกมหาศาลเลยนะครับ จากเจ้าตัวที่มีชื่อว่า Tron หรือตัวย่อ TRX นั่นเอง โดยปัจจัยพื้นฐานของเหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือ Tron เนี่ยเขาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาจาก rank 100 นะครับ จนมาอยู่ที่ rank 19 นะครับ ในระยะเวลาอันสั้น โดยเมื่อเราทำการค้นข้อมูลทางพื้นฐานนะครับ ก็จะเห็นว่า CEO ของเหรียญนี้นะครับ คุณจัสตินซุนเนี่ย เคยทำงานกับ Ripple Alibaba จนได้รับขนานนามนะครับ ว่าเป็น The Next Jack Ma นะครับ ซึ่งจะเป็นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดเล่นกับความคาดการณ์นะครับ CEO คนไหนเนี่ยที่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็มักจะได้รับการคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นบุคคลสำคัญอย่างเจฟเบซอสอย่างแจ็คหม่าคนต่อไปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเป็นไปได้จริงหรือไม่ได้จริงเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับ โดยทอนเนี่ยเขาก็ได้ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับแอปนะครับที่เป็นแอปเกี่ยวกับโซเชียลที่มีชื่อว่าเป่ยโวนะครับซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่แล้วในจีนนะครับ โดย smart contract ของเขาเนี่ยก็รันบน ERC 20 ของ Ethereum นะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็คาดการณ์ว่าจะเปิดแพลตฟอร์มของเขานะครับในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ Sentiment Analysis สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าทอนเนี่ยเขามีข่าวลือนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะจับมือกับ Alibaba นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นจริงนะครับ จากการที่เขาเผาเหรียญออกจากระบบนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีการที่เรียกว่าเผาเหรียญคือลดจำนวนเหรียญให้น้อยลงนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคุณจอห์นแมคกาฟี่เนี่ยเขาก็ออกมาเชียร์อีกนะครับ ผ่าน Coin of the Day นะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการขึ้นไปอย่างแรงนะครับในช่วงเวลาสั้นนะครับ และนี่ก็คือข่าวลือของเขานะครับในช่วงนั้นนะครับ เรียกได้ว่า sentiment ในตอนนั้นเนี่ยมันมีการปั่นราคาค่อนข้างมากเลยนะครับ นี่ก็หลังจากที่คุณจอห์นแมคกาฟี่ออกมาทวิตนะครับ แล้วก็ Technical Analysis ของผมนะครับ นั่นก็คือเมื่อมีสัญญาณจาก Sentiment พร้อมแล้วเนี่ย เราก็จะไปดูในส่วนของเทคนิคนะครับ แล้วก็โอ้โหราคาตัวนี้ก็ขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับ เรียกได้ว่ากำไรมหาศาลในช่วงเวลาอันสั้นเลยนะครับผม โดยใช้เครื่องมือตัวเดิมครับ นั่นก็คือ ATR Trailing Stop นะครับ โดยก็จะทำการซื้อแล้วก็ขายเมื่อราคามันหลุด ATR Trailing Stop ก็จะเป็นช่วงที่ผมแบ่งทำกำไรออกไปนะครับ สรุปนะครับการเทรด cryptocurrency ในช่วงนั้นเนี่ยที่สร้างกำไรได้อย่างมหาศาลเนี่ย สมการแห่งความสำเร็จเนี่ยก็คือการที่เรานำเงินบาทเนี่ยไปซื้อบิตคอยน์นะครับแล้วก็นำบิตคอยน์เนี่ยไปเทรดเป็นเอลคอยแล้วเมื่อได้กำไรเนี่ยก็แลกกลับมาเป็นบิตคอยน์นะครับแล้วก็แลกบิตคอยน์กลับมาเป็นเงินบาทสำหรับใครที่สนใจ Ebook ฉบับเต็มหรือยังไงนะครับก็ลองทักมาคุยกันนะครับในแฟนเพจของผมนะครับแล้วก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับความรู้เรื่องการเทรดต่างๆเนี่ยทั้งในตลาดหุ้นตลาด TFEX ตลาด crypto สุดท้ายแล้วผมขอฝาก mindset สำหรับคนที่อยากจะเป็นเทรดเดอร์อย่างจริงจังไว้สักนิดนึงนะครับนั่นก็คือการที่คุณจะเข้าไปเทรดในตลาดไหนเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องมีก่อนเนี่ยคือความรู้ครับเพราะว่าแต่ละตลาดเนี่ยการใช้เทคนิคต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆติดตามช่องของผมอยู่เนี่ยจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมมาแชร์เนี่ยความรู้ในการเทรดหุ้นเนี่ยก็แบบนึงเทรด TFEX ก็แบบนึงเทรด crypto เนี่ยหลักการคิดมันก็อีกแบบนึงนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือต่างๆที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องใช้ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมราคานะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะครับถ้าหากชอบความรู้แบบนี้นะครับซึ่งผมก็จะนำประสบการณ์จริงนะครับที่ผมเทรดนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับและหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนสวัสดีครับ